สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับแม่ๆวันนี้บรรยากาศน้องช้างอาบน้ำเสร็จ วันนี้มาชมนะครับ บรรยากาศน้องช้างนะครับ อยู่ที่ท่าลาด อันนี้เป็นแม่โบแล้วก็พังนุ่มนิ่ม แล้วก็แม่แก้ว คนสวยแล้วก็ บุญเพิ่มนะครับ หลายๆเชือกเลยนะครับแม่ๆวันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ บรรยากาศ นะครับสาวๆนะครับแม่ๆ แล้วก็แม่เพียวนะครับแม่เพียวตอนนี้แม่เพียวสร้างบ้านนะครับแม่ๆบ้านโมเบลหรือแม่ๆนะครับ ท่านใดที่รับชมนะครับคลิปนี้ก็ไปแวะให้กำลังใจนะครับ บ้านแม่เพียวได้นะครับแม่ๆมีแต่ช้างตัว สวยๆนะครับอ้วนๆกันทั้งนั้นเลยนะครับแม่มนนี่คือแบบอ้วนกว่าเพื่อนเลยนะครับนี่แม่ๆ พ่อควรนะครับพ่อควรประสิทธิ์ โอ้ยสาวสวยเรานะครับอ้วนกว่าเพื่อนเลยนะครับนี่แม่ๆแล้วก็มีน้องทวีโชคนะครับ กับกวนอ้วนนะครับแม่ๆมาอยู่ที่ท่าลาด น่าจะเป็นวันแรกนะครับนี่แม่ๆบรรยากาศหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อนะครับแม่ๆโอ้ยอุ้งอิงนะครับอยากจับนะครับอยากจับผู้บ่าวแล้วนะครับนี่แม่ๆมีเชือกไหนบ้างนะครับนี่แม่ๆเดี๋ยวมารอนะครับ ชมกันนะครับ บรรยากาศที่ท่าลาดเรานะครับแม่ๆแต่ส่วนโมเบลนี่คือไปแล้ว ส่วนโมเบลเรานะครับ ลูกสาวเรานะครับ เป็นดารา <laughs> เก็บตัวนะครับแม่ๆเก็บตัว นาแล้วนะครับ ทำอะไรกันเนาะหนุ่มหล่อกับสาวสวยนะครับ เขาทำอะไรกันเนาะนุ่นแม่ๆ หนุ่มหล่อนะครับแม่ๆหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อเริ่มเฟียนะครับ หาเพื่อนแล้วนะครับแม่ๆนี่หนุ่มหล่อเรา ครับนะครับพายผู้ผาสุดหล่อนะครับแห่งทราช แล้วก็ คนตาก็ขี่นะครับ แม่โบนะครับแม่โบ บรรยากาศบุญเพิ่มนะครับบุญเพิ่มสาวสวย สาวสวยร่างใหญ่ นะครับแม่
หลบรถหลบรถ มาคอมเมนต์กันได้นะคะพี่แม่พูดคุยทักทายนะคะ บุญมายังกลับมาอีก
<laughs> เพิ่นมาสายหรอ
ไปแล้วยังไปน้ำเพชรไปนั่งไปกับ
<laughs> คุณมานะแม่ๆไปรอบนะครับแล้วนะครับ กลับมาหาเพื่อนอีกนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแม่ๆยายบุญมานะครับ นี่แม่ๆกลับมาหาเพื่อนๆแล้ว สงสัยนะครับ ลืมดูนะครับ ลืมดูเพื่อนๆนะครับแม่ๆด้านหลังนะครับ โอ้ย หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับแม่ๆหลายๆเชือกเลยนะครับทลาดเรา
ไปแล้วนะคะหันกลับมาไม่เห็นเพื่อนไปด้วยเลยกลับมาหาเพื่อน
รถไถนะครับ ก็ไปทางไหนเนาะนะครับน้องช้างตื่นกันนะครับแม่ๆรถไถ <laughs> เชือกแรกก็จะเป็นนะครับพังบุญมานะครับแม่แม่พังบุญมานะครับนี่สาวสวยแห่งทราช บนอ้าวรายงานตัวครับรายงานตัว
เจ๊บุญมานะคะ
เจบุญมาเชือกแรกนะครับแม่แม่
เจ๊บุญมาเชือกแรก
สาวสวยจ้าไปเลยครับ
ใครชื่อบุญมายกมือสูงๆ
<laughs>
ทวีโชคนะคะน้อง
แล้วก็น้องทวีโชคนะครับแม่แม่หนุ่มหล่อนะครับ
เกิดวิสัย
โอ้หนุ่มหล่อนะครับ
นะ นี่อันนี้แม่ดีน่านะ
อันนี้แม่ดีน่านะครับแม่ดีน่านะครับแม่แม่
ยิ้ม
<laughs>
ค่ะ
ต่อไปแม่โบวี้นะครับแม่
อันนี้แม่โบนะคะแม่โบแม่ต้อยสวัสดีจ้าพายอ้วนอุ้งอิงภูผา
โบนะครับ โอ้ย สาวสวยไปเลยครับไปเลย
คึกคืนจังเลยสวัสดีแม่ต้อย
แล้วก็ บุญเพิ่มครับบุญเพิ่มบุญเพิ่ม
เพิ่มแม่ส้ม
<laughs> แล้วก็แม่แก้วนะโอ้ยแม่แก้วแล้วก็นะครับน้องส้มแล้วก็โมเฮนะครับนี่แม่แม่
ก็
บรรยากาศทาราชนะครับแล้วก็นุ่มนิ่ม แล้วก็ต่อมาก็เป็นพังดอกคูณนะครับดอกคูณสาวสวยนะครับกันทั้งนั้น
แม่ต้อยสวัสดี
แล้วก็หนุ่มหล่อแห่งทาราชนะครับภูผา
ภูผาอุ้งอิงนะคะ
โอ้ หล่อสุดเลยนะครับโอ้ยหล่อมากๆนะครับนี่แม่แม่
มีเจ้าของ
ฮึบโอ้กับน้องอุ้งอิงนะครับสาวสวยแล้วก็แม่มูลนะครับแม่มูล สาวหมอลำนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็น แม่เพียวปูเป้แล้วก็น้ำมนต์นะ
สาวๆ
แม่ต้อยบอกสวัสดีค่ะแม่จินดา
แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นแม่เพรียวแล้วก็ปูเป้สาวสวยปูเป้โอ้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับนี่แม่แม่ สาวสวยปูเป้วันนี้มีใครนะครับขึ้นปูเป้นะครับพิเศษเลยนะครับวันนี้ ไปดูเลยนะครับนี่แม่แม่แล้วก็โอ้ยแล้วก็น้ำมนต์นะครับนี่น้ำมนต์พ่อควรเอาไปไม่ได้แล้วพ่อควร
พักวันค่ะ
<laughs> สงสัยจะเหนื่อยนะครับวันนี้พ่อควร แล้วก็แม่เพียวนะครับแม่แม่ตอนนี้ก็สร้างบ้านอยู่นะครับแม่แม่ก็ไปให้กำลังใจหรือว่าไปอุดหนุนผลไม้บ้านแม่เพียวได้เด้อนะครับแม่แม่
เขาหนึ่งบ่รู้ว่าฐานแล้วไอ้จ่อย
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะคนลอยเพิ่นเมื่อยนะครับนี่แม่แม่มื้อนี้ <laughs> เพิ่นทำงานหนักครับมื้อนี้
ครับผมจะ ชนะก็ซ้อมเรื่องครับผม
<laughs>
เห็นมันเป็นไพ่แล้วก็ชักมาเชือดนะอยากออกกำลังกายนะหน่อย
เดินออกกำลังกายก่อนก็ฟัน
ตอนนี้คนลอยให้ลูกสาว
คุณผู้ใด
ขัดตัวนะครับแม่แม่ขัดตัวไม่ยิ่งนั่นอุ้ยไม่ยิ่งแม่
ใครเป็นพิธีกรโชคหรออันนี้พิธีกรช่อง
ใคร ผู้ใด
โมเบล
ผู้ใด
บอไม่เป้ว่าใครเป็นพิธีกร
<laughs>
เสียงแบบนี้ไม่มีใครหรอกค่ะแม่
เอามันคือเสียงเขาคักแต่โอ้พุ่นนะหนุ่มรอแล้วนะครับนี่ควันนะครับรุ่นต่อไปนะครับนี่แม่แม่ควัน
ขวัญออโต้ครับ
ออโต้ออโต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ยิ้มหล่อๆเร็วยิ้มหล่อๆโอ
โอ้ยจัง้
ย
อยากอายคือยัง
อยากอายขึ้นจังยังนี่พุ่นนะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็วพี่โชคสิหายยังนี่เร็ว
สวัสดีครับโอ้ย
มึงอย่ามือแข็งคือแม่มึงเลย
<laughs> โอ้ย น้ำมนต์
เหลือ 3 เชือกนะคะยังไม่ได้เข้าบ้าน
คึกคักแล้วนะครับน้ำมนต์ ไม่ได้ขัดนะครับไม่ได้สี
โอ้ยโมเบลไป
ต้นไม้ดนแล้วนะครับ
เขาไปปั้นแล้วยังไม่ได้เขา
แม่แม่
น้ำมนต์ต้องลงน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนี่ ก่อนเข้าบ้าน
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศ ดีๆนะครับแม่แม่
เข้ามาพูดคุยกับเรากันได้
ช่วงเดือนตุลาก็จะเป็นช่วงที่แบบใกล้จะเข้าหน้าหนาวนะครับแม่แม่
ไม่ใจใจให้ได้เอาอยู่บนนี่
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆนะครับพังโมเบลก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับแม่ๆจบคลิปไปเพียงเท่านี้ไว้ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆ
อะไรผลไม้นี่แม่แวะเข้ามาคุยกับหนูได้นะคะ